สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมครับ วันนี้เป็นวันประกาศผล Admission ครับผมเป๊ก
ฉันค้น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตวันนี้นะครับตื่นเต้นมากครับผมนะ
หาความฝัน ที่นี่ ชีวิตต้องเดินไปสู่จุดหมายโลกมัน กว้างไกล เส้นทางมีให้เดินหลากหลายเลือกเดินตามหัวใจ ฉันจะเดินไปสู่จุดหมายให้มันได้รู้กันไป ฝันให้ไกลฝันที่มันยิ่งใหญ่ฉันจะเดินตามหัวใจ ก้าวไปสู่โลกที่มันกว้างใหญ่ด้วยใจโอ้ อาจมีเป็นล้านคำตอบฉันก็ยังเข้าใจถ้ามีเธอไปกับฉัน โลกของเราฝันไม่เคยว่างเปล่าถ้าเราเรียนรู้กันไปด้วยกัน คิดนอกกรอบแต่ยังเข้าใจ หนทางเดินจะไกลแค่ไหนฉันเองไม่กลัว เส้นทางมีให้เดินหลากหลายเลือกเดินตามหัวใจ ฉันจะเดินไปสู่จุดหมายให้มันได้รู้กันไป ฝันให้ไกลฝันที่มันยิ่งใหญ่ฉันจะเดินตามหัวใจ ก้าวไปสู่โลกที่มันกว้างใหญ่ด้วยใจโอ้ อาจมีเป็นล้านคำตอบฉันก็ยังเข้าใจถ้ามีเธอไปกับฉัน โลกของเราฝันไม่เคยว่างเปล่าถ้าเราเรียนรู้กันไปด้วยกัน ฝันให้ไกลฝันที่มันยิ่งใหญ่ฉันจะเดินตามหัวใจ ก้าวไปสู่โลกที่มันกว้างใหญ่ด้วยใจโอ้ อาจมีเป็นล้านคำตอบฉันก็ยังเข้าใจถ้ามีเธอไปกับฉัน โลกของเราฝันไม่เคยว่างเปล่าถ้าเราเรียนรู้กันไปด้วยกัน
ไอศครีมใช่ไหมคะ
อ๋อ
พี่ว่า น้องไอศครีมเนี่ยต้องเอาเบ้าแก้วตรงนี้ออกอีกสักห้าเซนค่ะ
ห้าเซนเลยเหรอ
work มากเลยนะคะ อีกอย่างนึงเนี่ยหน้าหนูเนี่ยจะต้องฝรั่งขึ้น แล้วผมหนูต้องสีทอง
ทองวันนี้อีกเหรอ
ผิวหนูเนี่ยต้องเป็นสีแทนด้วยค่ะแทนด้วยว่าเปรี้ยง
ก็คือตอนนี้ไอศครีมใช้ได้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้เลยสักอย่างเลยอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวแดดจะแผดเผา ให้เขาเดินแข่งกันเลยดีกว่า
เดินแข่ง
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวก็ไอศครีมจะได้ดูดวิชานะฮะเคล็ดลับจากนางฟ้าด้วย คุณนางฟ้าด้วยนะฮะเอาแล้วเริ่มเลยครับผม
นางฟ้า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  ไม่ต้องไม่ต้องสวยสวยสวยได้อยู่ได้อยู่นั่นแหละนั่นแหละโพสดีค่ะ
เดินเร็วกว่านี้เดินเร็วกว่านี้
ไปไปนางฟ้านางฟ้านางฟ้านาง
เดินเร็วชนะเขาถึงเส้นชัย
ใช่ฉันว่าฉันชนะ โอลิมปิกแน่
โอ้นี่นะครับ
คราวนี้บททดสอบของแท้
พร้อมนะครับ มาพร้อมแล้ว เริ่มครับ มีใส่ทิปมันลิบมันล็อก มีใส่ทิปมันลิมมาล็อก มีใส่ทิปมันลิมมาล็อก
สวย
มีใส่ทิปมันลิมมาล็อก
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
ใส่ทิป
เอ๊ะ ทิปชนะแล้ว
แหมไอทิปยังพอว่าคุณนางฟ้าจะผ่านได้ไหมครับเนี่ย
ครับ
ทิปทิปมันลิมมาล็อก ทิปไอท็อปมาล็อกมันลิบ มิไอโอ้โห
มันง่ายได้ขนาด
ยอดครับ
เขารู้จักการใช้ข้อเท้าอ่ะ
เฮ้ย นางฟ้าเขาทวิตขึ้นใหม่อ่ะเขาบอกว่า อยู่ในที่ที่ไม่คุ้นกับคนที่ไม่รู้จัก เบื่อยังไงไม่รู้ เฮ้ย เขาหมายถึงพวกเราเหรอ
ครับ ครับ อ๋อ Socialcam กับ ไอ จี เหรอครับ ได้ครับ เจ็ดหมื่นครับ ใช่ โอเคฮะได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ อุ้ย สวัสดีครับ ครับ ใช่ครับ งานอีเวนต์นะฮะ เอ่อแล้วต้องต้องทำอะไรบ้างครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอครับ เอ่อถ้างั้น อืมห้าหมื่นแล้วกันฮะ ครับ ได้เลยครับ เอ่อแล้วโทษนะฮะไม่ไม่ต้องทำอะไรเลยนี่ ผมกระพริบตาได้ไหมฮะ ครับโอเคได้เนอะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เฮ้ยอ่ะเป๊ก เฮ้ย ฮัลโหลค่ะ แสนหนึ่งขาดตัวค่ะพี่ ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ อ๋อถ้าเป็นรูปคู่เหรอคะ ถ้าเป็นคู่จิ้นเนี่ยแสนหนึ่งค่ะ สินค้าเลยนะคะ ถุงยาง
เฮ้ย ไม่เอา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 
รับค่ะ แสนหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ
เฮ้ย ไปไปรับได้ไงงานถุงยางอ่ะมันมันจะไม่ล่อแหลมเหรอคือถุงยางคนก็ต้องคิดว่าเรา
ถ้าแกเป็นคู่จิ้นกันแล้วเนี่ยก็ต้องเอาให้สุด
โอ้ต้องสุดขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมแล้วก็เพื่อความต่อเนื่อง
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ต้องถ่าย
โอ้ย
เป๊กอย่าโวยวายไม่งั้นคนก็ไม่เชื่อเรารักกันจริงนะ
โอ้ย
อุ๊ยไม่เอาดีกว่าเป๊กเป๊กถอดเสื้อดีกว่า
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาอย่าอย่าอย่า
นี่ทำอะไรกันนะ หยุดเลยนะแยกออกจากกันเลยนะ นี่ทำอะไรอ่ะ
ไอ้เข้มอย่าอย่ามายุ่งนี่พี่กำลังหาเงินอยู่นะ
หาเงิน หาเงินอะไรนี่มันจะเสียตัวอยู่แล้วอ่ะ ทำนี้ไม่เกินไปหน่อยเหรอ
ไม่ได้เสียตัว เราแค่หลอกกันว่าเราเป็นคู่จิ้นกันเฉยๆก็แค่นี้ไม่มีอะไรหรอก
แล้วยังไงแกมัวทำอะไรอยู่วะฮะ คือสรุปเป้าหมายแกจะเปลี่ยนจากการเอ็นคืออยากเป็นดารา หรือไง
เอ้า ก็ ไม่ลงไม่เรียนก็ได้มั้งนี่ทำงานหาเงินได้แล้วรวยแล้วไม่ต้องเรียนหรอกช่างมัน
ใช่ไม่เห็นต้องเรียนเลยลงรูปไอจีได้ตั้งแสนหนึ่งเนาะ
ใช่
เรื่ององค์เรื่องเอ็นไม่เอ็น สรุปเป้าหมายแกคือไม่เรียน ไม่เรียน
อืม
และถ้าวันหนึ่งแกไม่ได้เป็นดารา แกจะเอาอะไรกินวะ
หูยเป๊กมีตังเก็บตั้งเยอะตั้งแยะเนาะ
ใช่
ไม่มีสนเขาหรอกคนอย่างเงี้ย
โอ๊ย
หายไปเลยนะเงิน
เรื่องของแก
โอ้ย ไม่เห็นต้องสนใจเลยเป๊กถ้าเราถ่ายรูปคู่กันนะโหถ้าได้วันละแสนนะเราต้องรวยแล้วก็ดังแน่เลยอะ จริงๆแต่ว่าต้องถอดเสื้อก่อนนะ เป๊กหน่อเนาะ
เราเป็นคู่จิ้นกันจริงๆเหรอ
อืม อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ฝันให้ไกลฝันที่มันยิ่งใหญ่ฉันจะเดินตามหัวใจ ก้าวไปสู่โลกที่มัน ฝันให้ไกลฝันที่มันยิ่งใหญ่ฉันจะเดินตามหัวใจ ก้าวไปสู่โลกที่มัน
อันนี้มันเป็น Spicy Magazine นะนะ
อืม
สมมุติว่าพี่ชายเนี่ยปิ๊งสปอนเซอร์ตัวไหนเนี่ย
อืม
เราก็สามารถที่จะติดต่อให้เขามาเป็นสปอนเซอร์ไอศครีมได้
พระเจ้าจริงไหมครับเนี่ย
อ้าว จริงครับพี่ชายลองเลือกดู
ถ้าอย่างนี้ นั่นเลือกอันนี้ได้ไหม I love
ฮะ อันนั้นมันเป็นคอลัมน์ครับผม
เอาแค่คอลัมน์เหรอ
ใช่ครับตัวตัว product จะเป็นอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อไม่ใช่ I love
ไม่ใช่ครับ
อืม
นี่นี่นี่
อืม
อ่า แล้ว
เลือกไม่ถูกเลยทีเดียว
พวกเทรนต่างๆเสื้อผ้านี่ก็ขอสปอนเซอร์ได้นะ อ้าวไอศครีม
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอศครีมเป็นอะไรเนี่ยนั่งก่อน ร้องไห้ทำไมเหรอ
เรื่องมันเศร้าอ่ะ
อืม
ต้องเล่าความจริงให้ฟังเหรอคะ
อืม
คืองี้ค่ะเอา
คือไง
พี่ชาย
อยู่ด้านนี้
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ กินน้ำกินท่าซะก่อนแล้ว
ไอเหนื่อยอะค่ะ
คอแห้ง
ไอไม่อยากประกวดแล้วอะ
โอ้โห
อ้าวทำไมอ่ะกองประกวดเขาเขาทำอะไรเราอ่ะ
ให้ไอศกรีมไม่ทำอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ ให้ไปดำนา
อุ้ย
หมักปลา
อุ้ย
ตัดหัวปลา
เออ
ซอยผักชี
อืม
แล้วก็ให้ไออะเต้นเพลงพี่พุ่มพวงด้วยนะคะ
หรอ
ไอไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรมัน what what is
โอ
ทำไมต้องให้ไอ้ไปทำแบบนี้ด้วยอะคะ
พี่ชาย ตอนแรกนี่นึกว่าเขาไป ร้องเพลงที่ไหนมาซะอีก
ชุดนะ
ชุดนะครับ
ไม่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 ชุดนี้สั่งตัดมาอย่างดีแพงมาก
อืม
เพชรนี่หลายบาทเลยยี่สิบบาท
แต่นี่น่าจะเป็นบททดสอบจากกองประกวดนะ
ไม่เห็นจะเกี่ยวเลยค่ะพี่ปุ๊ก ตอนที่ไอไปประกวดอะ
ทำ
มีอะไรเกิดขึ้น
มีเพื่อน มีเพื่อนอะ
ฮะ
เพื่อนอะ แก เพื่อนอะ
นี่
พูดรู้เรื่อง
นี่พี่ชายช่วยช่วยแปลให้พี่ฟังหน่อยนะ
เอาช่วยแปลเหรอโอเคขออีกรอบหนึ่ง
ช่วยแปลหน่อย
คือตอนที่ไอไปประกวดอะ มีเพื่อนนางงามแกล้งไอซ์ด้วย
มีเพื่อนนางงามแกล้งไอซ์ด้วย
อืม
เอาสิแก้วมาใส่ในรองเท้าไออะ
เอาเศษแก้วมาใส่ในเสื้อใน
อ๋อ เริ่มรู้เรื่องแล้ว
รองเท้า
รองเท้าเหรอโอ้
ฮะ
เฮ้ยทำไมทำงั้นเออ
เศษแก้วเหรอสิ่งนี้ก็เจ็บมากเลยสิไหนดูสิ
เออ
โอ้ อย่างเงี้ย
เออไม่ไม่เจ็บอ่ะ
เอ้า
เพราะว่าไอฉลาดพอไง ไอแบบสกิมแบบ genius ไงก็เลยหยิบเศษแก้วในรองเท้าอะค่ะเอาไปทิ้งในถังขยะข้างหลังกองเวทีเดินไปต้องไกลค่ะเอาไปทิ้งถังขยะที่มันเป็นถังสีเขียวเพราะว่ารู้ว่าเป็นถังขยะรีไซเคิล
เหรอ โอ้ยดีมากเลยนะ
อืม
นี่แสดงว่าจิตใจของเราเนี่ยของไอศครีมที่เริ่มดีแล้ว
เริ่มดีเริ่ม
แล้วก็เป็นเป็นนางงามรักโลกด้วย
สะอาด
สะอาดเพิ่งปัจจุบันนี้เขาถวิลหานะ
เหรอคะ
ต้องถวิลเลยทีเดียว
ใช่ครับ ใช่ใช่
แต่มีอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ ตอนนี้ ไอไม่มีเพื่อนนางงามคบเลยอะ
สมควรแล้วใครจะคบมัน อ๋อไม่ฉันสงสารเอาเธอสู้ต่อไป ฉันยังอยู่ข้างไอศครีมนะ
อืม
สู้ๆนะอืม
ไออะ ประกวดก็ไม่มีเพื่อนคบ แถมบอส ยังไปหาพี่นางฟ้าอีกไอแบบสกินไม่มีอะไรดีเลยอะ
อืม อย่างนี้ไอศครีม ที่บอสเขาเป็นอย่างนี้นะเพราะเขาชอบผู้หญิงที่ครบรสไง
อืม
ก็เหมือนภาพพับไว้เป็นคนที่มีความสุภาพเป็นกุลสตรี
อืม อืม
ทำครัวเก่งอย่างนี้แหละ
อืม
ผู้ชายชอบ เอางี้ก็แล้วกันนะพี่ชาย
อืม
ไอศครีม
อืม
ฮะ
พี่เนี่ย มีแผน
อ่ะ มีแผน
อีกแล้ว
ทำไหม
ทำ
มันต้องได้
มันต้องได้
มันต้องสำเร็จ
มันต้องสำเร็จ
ตั้งแต่ประกวดแล้วนะ
อืมสำเร็จแน่นอนสำเร็จ ไม่ต้องร้องไห้นะ
เอาจริงเหรอ
ไม่ต้องร้องไห้แล้ว
นี่ เดี๋ยวต้องเลือกสปอนเซอร์นะ
โอ้
เมื่อกี้นั่งดูพี่ชายพี่ชายนั่งก่อนครับผม
อ่ะอ่ะเอานั่งเอาโอเค
แล้วช่วยเลือก สปอนเซอร์ว่าจะใช้ตัวไหน
คะ สปอนเซอร์มันทำ
อืม
ใช่
อะไรอะคะ
จากหนังสือ Spicy นี่เขาจะสปอนเซอร์ในการประกวดของเราไง
อ๋อ
บางทีเราไม่มีเงินไม่มีทุนทรัพย์ ให้คนออกให้
อ๋อ อ๋อ
ในระหว่างนี้เดี๋ยวพี่จะคิดแผนไปด้วยนะ
อืม อืม อันนี้ก็ดี
นี่ก็ดี
คิดออกแล้ว
อะไรอะไรอะไร
แต่ไม่ท็อปพูดตรงนี้เดี๋ยวเขาได้ยิน
เป็นแผนที่ใหญ่มากเลยใช่ไหม
เป็นแผนที่น่าจะสำเร็จครับพี่ชาย
พระเจ้า รับรองงานนี้ไอศกรีมได้เป็นนางงามสมใจแน่นอน
ขอให้ชนะกว่าพี่นางฟ้าก็พอ
แกเชื่อใจพี่ปุ๊กไหมล่ะ
มั้ง
เลือกสปอนเซอร์เถอะ
ฝันให้ไกลฝันที่มันยิ่งใหญ่ฉันจะเดินตามหัวใจ ก้าวไปสู่โลก ฝันให้ไกลฝันที่มันยิ่งใหญ่ฉันจะเดินตามหัวใจ ก้าวไปสู่โลกที่มัน
อะไรนะครับพี่ รูปมันแรงไปอะฮะ cancel งาน เฮ้ยพี่คือเออ
ฮัลโหลค่ะ cancel เหรอคะพี่ งั้นเดี๋ยวฟ้าลดค่าตัวให้ก็ได้ โอ๊ยวางสายมันยาก
เฮ้ย นี่ โห ก็บอกแล้วไงว่าอย่าโป๊ลงโซเชียลเป็นยังไงล่ะ
โหเป๊กกระแสดีจะตาย
กระแสดีแต่ว่างานมันหดนะ เรา เรา จะเอายังไงดีอะ
งั้นเอางี้ เอาภาพน้ำตาข่มสู้ เราสองคนต้องร้องไห้ลงไอจี
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
งั้นเอางี้เราสองคนแกล้งทะเลาะกันใช่ไหม แล้วฟ้าเนี่ยก็หนีออกจากบ้าน ส่วนเป๊กอะก็ร้องไห้ฟูมฟายฟูมฟายอยู่ในบ้าน เอาเรื่องราวประมาณนี้แหละ แล้วเดี๋ยวฟ้าเนี่ยอัพก่อนว่า โกรธแล้ว คนไม่ซื่อสัตย์ ค่อยเจอกันชาติหน้า
เฮ้ยแล้วมันจะดีเหรอ
นี่แหละดีแล้ว
โอ้โห แล้วแล้วผมต้องทำยังไงอะ
ไปก็ร้องไห้สิ
ก็ร้องไห้ไม่ได้อะ
งั้นไปก็นึกถึงเพื่อนหรือว่าน้องตายก็ได้
แล้วแล้วผมต้องทำยังไงอะ
ไปก็ร้องไห้สิ
ก็ร้องไห้ไม่ได้อะ
หืมเป๊กนึกใหม่ ใครดีน้องเป๊กไหมน้องเป๊กตายอ่ะแบบน้องตัวเล็กอยู่ดีแบบกำลังข้ามถนนอยู่รถชนตูมตายเลย
เราไม่ชอบอ่ะเธอมาพูดว่าน้องเราตายอย่างเงี้ย
เป๊กจะร้องไห้มาทำไมก็บอกอยากให้เป๊กถ่ายรูปร้องไห้เป๊กก็ทำให้ฟัง
เราเออขอโทษขอโทษขอโทษ
เห็นไหมไม่ยากอย่างที่คิดฟ้าบอกหลายครั้งแล้วไงเป๊กต้องหัด
ไม่อยากถ่ายแล้วอะ
รับประทานน้ำให้ชื่นฉ่ำอุราหน่อยไหมคะบอส นี่ค่ะน้ำนะคะ
โอ้โห นี่ อีไอศครีมแกใจดำมากเลยนะแกเห็นไหมเนี่ยนางฟ้าเขาก็นั่งอยู่ทำไมมาแก้วเดียว
เอ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะเกรงใจคนใช้
<coughs> น้ำมาแล้วค่ะพี่นางฟ้า นี่นะคะ
ฟ้าอยากกินผลไม้จังเลยอะค่ะ
ผลไม้เหรอคะ
เออ สนุกกว่านี้ไง สนุกไหม นายสนุกแน่ๆเลย
ก๊อฟเต้นนี่ก๊อฟเต้นก๊อฟเต้น ก๊อฟ
ลุกขึ้นมาสิลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเร็ว
โอ้พี่ชาย
เกาหลีไงนายไม่เคยเห็นเหรอ
ยังไง
ลองสามคนไหมล่ะ
เฮ้ยอะไรนะ
อืม เห็นไหมล่ะนายสนุกจริงๆอ่ะ
ฮะ ผมร่วงโอ้โหสงสัยเป็นมะเร็ง อย่างนี้มันต้องน้ำ
น้ำเห็ดสกัดดาวรุ่งพี่
ไหลไหล โอ้
พี่ปากี้เอาใหม่แล้วแล้ว
มันแรงจริงไหมเนี่ย
อ๋อ ผมร่วงโอ้โหอย่างนี้ต้องเป็นมะเร็ง น้ำเห็ดสกัดดาวรุ่ง
พ่นพ่นเลย
โอ้
อร่อย ราคาถูก สามพัน เบาๆเองนะคะ สามพัน น้ำเห็ดสกัดดาวรุ่ง น้องเปรี้ยวคะน้องเปรี้ยวคะ ตอนนี้ผีหลอกผีหลอกพวกพี่ครับอุ้ยเอาใหม่ได้ไหมฮะผมสรวนไปหมดเลย
ฝันให้ไกลฝันที่มันยิ่งใหญ่ฉันจะเดินตามหัวใจ ก้าวไปสู่โลกที่มันกว้างใหญ่ด้วย